ละคุณแม่เอ๋ยคันบ่ออกจากบ้านบ่หูด้านแดนไกล คันบ่ไปหาเรียนกะบ่มีดอกความรู้ โอ้ มาฟังดูคำอ้างทางโบราณมาเว้าต่อ บุญบั้งไฟเด้อพอก็กำเนิดแต่เข้ามีคำเว้าเล่าขานโอ้ย เธอกำเนิดตั้งแต่ท่านนิทานเก่าชาดก องค์พระโพธิสัตว์จุติมาเป็นข้างคกขันอยู่เมืองชมพูพล ด้วยบุญบารมีท่านเมืองสวรรค์ทรงมาเกิดสัตว์เบิดไตนัวลมฝ่าได้มาหุ่มแห่แห่น้อย ลุยพิษใจเครื่องแขนพญาแทนปูเยงออกโอ้ยาอาย นอคุณว่าพอผู้แต่งฝนฟ้าได้ในยามนั้นหากคุณเครื่อง โพธิสัตว์บ่แกล้งเรื่องว่ามาเกิดอยู่เมืองคน ห้ามฝนตกลงมาตั้งว่า7 ปีได้ จนว่าคนทางไต่เช้าเมืองมนุษย์โลกตกถึงข่าวเดือดร้อน บ่มีน้ำเสียดนา คนขาดน้ำกะเมื่อยล่าสัตว์พืชพากันตาย ส่วนว่าที่เหลือได้ปรึกษากับพญาคังคกผู้ปกครองดอกเมืองบาน เหตุการณ์เลยเกิดขึ้นยืนยันว่าสิซอยองค์พญาคันคากน้อย บ่ค่อยแล้วรับเรื่องมา ประกาศก้องดูทั่วฝ่าว่าขอลบพญาแทน บุกถึงแดนเมืองสวรรค์ฝ่าฟันทลายมา ก็เลยพากันสั่งทางขึ้นไปเป็นจอมปวกพวกหมูสัตว์ใหญ่หน่อยกะคอยรวมดอกซอยแห้ง เป็นพอความแห้งแล้งเลยถ้าลบพญาแทน สัตว์ทั่วแดนขึ้นไปทำสงครามเพราะน้ำฝนอยู่บนฟ้า องค์พญาแทนสู่สงครามไปบ่ลอดมอดปวกเจาะอาวุธจนว่าห่าง ทางแถนท่านบอกว่ายอม ถึงสัญญาไว้พร้อมว่าให้ปล่อยทางฝน ตกลงตามฤดูกาลได้เหตุกันสัญญาไว้ ฮอดเดือนละหก จุดบังไฟขึ้นไปให้ในสัญญาฝนต้องโอ้ ปล่อย น้อคุณละพอคอยฟังกบเขียดห้องฉลองตอนแม่นรับฝน นี่ละคือเบื้องต้นละผลกำเนิดของบังไฟ มีเทไปเทมาครบสรุปจบไว้เพียงนี้ ประเพณีชาวบ้านเมืองอีสานนั้นยิ่งใหญ่ ประเพณีบุญบั้งไฟ เข้าใจดีเด้อเพียน้องโอ้ยสินชัยลองโอ้ย ฝากส่งมาหนาคนละฟัง โอ้ ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้ ยลันนา สวดให้จักบาทนะครับผม ครับจบลงไปก็คือกลอนกำเนิดบุญบังไฟนะครับอ่ะเข้าเรื่อง พี่น้องเอ้ยเสียงบุญมีคือน้ำขาฉายาในทองเรือง ลูกสะใภ้น้ำหมายาน้ำแมวสีเหลืองน้ำมาเล่นสู่ฟัง เริ่มนิท่านก่อตั้งผมนี่สื่อเสียงบุญมี ย่ายบัวสีคือม่านดาพอตายแต่ดนแล้ว สุมือนี่พิมพ์ผ้าน้องนางแก้วผมเอามาเลี้ยงแม่ยา ล่าตีนางคือลูกแก้วเป็นสาวแล้วทอแม่เขาบะบักลาเมื่อคืนนี่ฝนมันตก อ้าในคิดว่าสิส่วนพวกเจ้านี่นะออกไปซองเบิ่งน้ำอยู่ให้อยู่นา
ห่วยไปก็ไปตัวไอ้
ถ้าหากว่ามีน้ำเพราะโอกาสก็สิได้เอาไว้แต่หัวปีสันดอกเนาะ
คืออยู่ครับไอ้
เอออ่ะขันสั้นมาเตรียมสิ่งเตรียมของไปบอกให้ ลูกหลานเขาไปส่งเขาส่งน้ำก่อนเนาะอ่ะไป
ไอ้ บอกอีแม่เพิ่นบอกหลานเอาพิซซ่านำเด้อ
โอ้เอาพิซซ่าพร้อม
แม่น
โอ้ยมึงคือจะสั่งของแพงแต่เนาะพิซซ่า
โอ้
<laughs>
น้องนุ่มก็บอกหลายก็อยากกินของดีแหน่จักหน่อยตัวไอ้
เอออ่ะฟังลำอีกจักกลอนจักกตั้งเตยเนาะ หมอลำจีบสาว ลานางเอ้ย ขันพนางเป็นน้องไอ้สิขอเด้อเป็นห่วย ขันนางเป็นขันบวยไอ้สิขอเป็นนามโอ เอ็น ขันนางหักนางว่าแผงไอ้สิขันเข้าซ่อนเอาคนเถ่ามาเก่าอมเดินนาง เจ้าผู้พัวดอกอมไอขอแดมือเด็ด สิเสียเป็ดเสียหมู จักกี่ตัวโอ้ยสิหาวาย ขอใส่ใส่ตันหัวทางป่าข่าวนางประสงค์ลาม ขออาบน้ำห่วมห่วยขอกิน โกวยดอกห่วมวีโอ้ โอ้ ไออยากได้เจ้านี่ไปซอยเบิงดอกคมแผ่น เอาไปแทนมุ่นมังอีกเบิงแงงดอกมานลาย บ่เอาไปเป็นนาย บ่เอาไป เป็นขี้ขา เอาไปเป็นพันยาโอ้ย เป็นเอื้อยน้องอีกเป็นแม่ บ่เอาไปเป็นแค่เอาไปเป็นเด้อคู่สร้างนางสิเว้าว่าดังเลย สมพ่อซื้อไอ้สิซื้อเว้าซื้อจากหัวใจ แพงทอได้ละค่าแปงบัตรแต่งงานนอกินเลี้ยง เอาเพียงหูหรือเพียงคิ้ว หรือเพียงตาหรือเพียงเอาโอ ละไอ ขันเอาไหลเกินละไปไอ้นี่สู้บ่ได้โอ้ยแห้งหน่อยดอกจอยพร้อม เหือสิเว้าดูกอมกอมบ่เอาดอกกะลองเผย เจ้าผู้เตยนามาคอมาโอ้ ยอย่าไล่ลมหลวงลิน เอาสัตย์สิเป็นคำเว้าเอาความจริงเป็นคำกล่าว เหลือหากแม่น้องสาว แม่ผู้จ้องไว้แล้วโอ้ยให้ลองเว้าโอ้ย แม่นาว่ามานาคน ขายโอ้ ยโอ้โอ้ยลันนา ลันนา ไป